เราไม่ได้แต่งแพงนะครับ คนเช่าคอนโดส่วนใหญ่ยุคนี้นะครับ ไม่มีใครเช่าคอนโดเพราะเฟอร์นิเจอร์แพงนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกว่าหาผู้เช่าอย่างไรในช่วงโควิดกำลังระบาดหนักๆขนาดนี้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ หลายๆท่านก็ถามมานะครับ ว่าทำไมมาลงทุนกับ Millionaire Asset เราแล้วนะครับ ซื้อคอนโดไปแล้วทำไมหาคนเช่าได้ไวจังนะครับ ก็เลยมาทำคลิปแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ลงทุนกับเราแล้วก็ดี แล้วก็ไม่ลงทุนกับเราก็ดีไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สิ่งดีๆที่ทำให้ทุกท่านได้รายได้เราก็มาเล่าให้ฟังกันนะ ถ้าย้อนหลังไปคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าไปอ่านใน Blockdit เนี่ย2โพสต์ก่อนนะครับ ผมได้แบ่งประเภทของบริษัทอสังหานะครับ เป็นหลาย ๆ ประเภทนะครับ เราก็เป็นแบบที่4นะครับ ก็ไปฟังย้อนหลังดูนะครับ เราเป็นแบบที่เราซื้อลงทุนแล้วเอามาบริหารงานขายนะครับ เพราะนั้นความเสี่ยงอยู่ที่เราตั้งแต่คิดที่จะซื้อแล้วนะครับ ทีนี้พอเราเป็นบริษัทประเภทนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำก่อนการที่เราจะซื้อเนี่ย เราต้องทำทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเฟ้น จัดหาคัดสรรสร้างสายสัมพันธ์ ดูว่าใครจะซื้อไปแล้วลงทุนแล้ว ใครจะเป็นคนเช่า หาคนเช่าจากไหนต้องติดต่อใครทำไงให้ไวที่สุดนะครับ เราจินตนาการก่อนว่าถ้าเราเป็นคนลงทุนเองจำนวน 30 40 50 ห้องนะครับ ซื้อไปแล้วจะทำยังไงให้เราอยู่ได้นะครับ นี่เป็นข้อหนึ่งที่เราทำการบ้านกันหนักมาก ก่อนที่จะ ลงทุนในอสังหาหรือในคอนโดนั้นๆมาให้ นักลงทุนของเราอีกต่อหนึ่งนะครับ เพราะคอนโดเราบังคับใครไม่ได้นะครับ แต่ชื่อเสียงเราสำคัญนะครับ ท่านถ้าเราเอาไปขายท่านแล้วนะครับ แล้วท่านมาด่าต่อทำให้ท่านเจ๊งนะครับ บริษัทเราก็อยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็หาเช่าได้อย่างรวดเร็วให้กับนักลงทุนที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ประการถัดมานะครับ เราทำงานง่าย ๆ ตรงไปตรงมาโปร่งใสกับทุกฝ่ายตั้งแต่ developer ที่เราไปดีลด้วยนะครับ คุยกันง่ายๆนะครับ เงื่อนไขเรารับได้แล้วก็ลงทุนนะครับ เงื่อนไขเราไม่ไหวแล้วก็ ไม่ลงทุนด้วยนะครับ เราลงทุนแล้วนะครับ เราติดต่อเอเจนต์ติดต่อนิตินะครับ ทำข้อมูลว่าแถวๆนั้นน่ะลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่จะมาเช่าเป็นใครนะครับ ราคาที่เหมาะสมราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เซตทีมในการจัดหานะครับ รวมทั้ง ให้เอเจนต์อิสระทั่วไปที่เขาขยันเนี่ยมาทำงานร่วมกันกับเรานะครับ เราไม่หยิ่งนะครับ เราทำงานในลักษณะที่ happy ทุกฝ่ายนะครับ ไม่มีอีโก้กันครับ คุยกันตรงไปตรงมาสบายๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนในอสังหาและคอนโดนะครับ จริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนอะไรนะครับ แต่ ผู้ลงทุนที่เข้ามาใหม่นะครับ70-80%นะครับ เป็นผู้ลงทุนที่มีความรู้น้อยนะครับผมคือไม่มีใครไม่มีความรู้นะครับ เข้ามาแต่น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่เข้ามาลงทุนไม่มีเวลาความรู้น้อย แต่ก็อยากจะเป็นเจ้าของอสังหานะครับ และเราสื่อสารกับตลาดไปเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่าโอเคนะครับ มาพูดคุยกับเราแล้วโอเคนะครับ เราก็แค่ให้ความเข้าใจกับผู้ลงทุนในการทำงานของเราเราทำงานอย่างไรนะครับ เราดูแลเขาอย่างไรง่าย ๆนะครับ และเราก็บอกเสมอว่าเราทำงานด้วยกันในฐานะหุ้นส่วนที่ทำไปพร้อม ๆ กันนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องมารู้มาเห็นทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผู้เช่าส่วนใหญ่ที่เราจัดหามานะครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่การแต่งห้องให้กับ นักลงทุนนะครับ เราไม่ได้แต่งแพงนะครับ คนเช่าคอนโดส่วนใหญ่ยุคนี้นะครับ ไม่มีใครเช่าคอนโดเพราะเฟอร์นิเจอร์แพงนะครับ เพราะค่าเช่าแพงนะครับ เขาเช่าในราคาที่จ่ายได้นะครับ เฟอร์นิเจอร์สะอาดสะอ้าน อยู่ได้ง่ายสะดวก เพราะคนเช่าส่วนใหญ่นะครับ ก็ เขาขอแค่เฟอร์นิเจอร์พื้นฐาน แล้วเขาบางครั้งก็ออกไปทำงานข้างนอก แต่ช่วงยุค work from home ในปัจจุบันนะครับ ลูกค้า ผู้เช่าก็เขาจะติดอินเทอร์เน็ต แล้วเขาจะมีอุปกรณ์ซื้อเข้ามาเองเลยนะครับ ก็ขอแค่ราคาห้องเช่าต่อเดือนเขา happy มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเขาครบครันนะครับ ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องซักผ้าโซฟาพื้นที่ area ให้ห้องโล่งๆไว้นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ คนเช่า ถ้าราคาได้เขาไม่เรื่องมากเลย งานยากๆของเรานะครับ มันจะอยู่ช่วงแรกนะครับ ทันทีที่เราไปลงทุนเนี่ยคนใหม่ๆก็ยังไม่รู้จักหรอกว่าแถวนั้นน่ะ บริษัทอะไรบริหารนะครับ แล้วก็เราคนเช่าหาจากไหนอะไรยังไงนะครับ แต่เราใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ หลังจากที่เริ่มมีคนเช่าดีๆ กลุ่มดีๆเขาก็จะบอกต่อให้เราเองนะครับว่า ที่เนี่ยเอเจนต์ดีนะครับ ที่เนี่ยบริษัทบริหารดีนะครับเขาก็จะแนะนำลูกค้าเข้ามาต่อให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็เจอแบบนี้ตลอดนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านที่เข้ามาลงทุนนะครับ ผมทราบดีทุกท่านเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือท่านต้องเลือก partner นะครับพิจารณาบริษัทอสังหาที่ท่านจะเข้าไปร่วมซื้อกับเขานะครับ ว่าเขาดูแลท่านยังไงนะครับ เอาตังค์ท่านตั้งแต่เริ่มซื้อไหมนะครับสำหรับ Millionaire Asset เรานะครับสำหรับนักลงทุนใหม่ๆนะครับ เข้ามานะครับ เราไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายในการปรึกษาเลยปรึกษาฟรีนะครับ รวมทั้งการลงทุนในการดำเนินการต่างๆ ค่าบริการเราไม่คิดเลยนะครับ ไม่มีการเก็บเงินก่อนโอนนะครับ เราดูแลลูกค้าด้วยการโปร่งใสนะครับ ก็อยากให้เข้ามาสัมผัสมาลงทุนด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะลงทุนเองนะครับ ก็ดีนะครับ เราไม่คัดค้านอะไรแต่มันต้องลุ้นหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้บริการบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญอย่างเรานะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ เรารู้จักกันเป็นเพื่อนกันแค่นี้บริษัทเราก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ